สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วทะเลนะคะ สำหรับหน้าตาของผัดซีอิ๊วทะเลก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป เราจะเริ่มเข้าครัวกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องตั้งกระทะ แล้วใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ พอน้ำมันพืชร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมสับลงไปค่ะ ผัดให้ตัวกระเทียมสับของเรามีกลิ่นหอมเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่กุ้งนะคะ แล้วก็ปลาหมึกค่ะ ผัดให้กุ้งกับปลาหมึกสุกนะคะ สังเกตว่ากุ้งเปลี่ยนสีแล้ว เราก็จะตะล่อมไปไว้ที่ขอบกระทะค่ะ แล้วเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็ยีไข่ค่ะ เราจะใช้วิธีการยีไข่นะคะ เราจะไม่ตีไข่ก่อนที่จะเอาลงไปผัดนะคะ เพราะว่าสีของไข่จะไม่สวยนะคะ พอเวลาสุกมาแล้ว มันจะได้สีเหลืองกับขาวนะคะ แล้วใส่เส้นใหญ่ลงไปค่ะ เส้นใหญ่นี้เราจะคลุกกับตัวซีอิ๊วก่อนลงมานำผัดนะคะ เพื่อจะให้สีของเส้นเราสม่ำเสมอกันนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ แล้วตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ผัดให้ตัวซอสทุกอย่างเคลือบไปในเส้นนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่คะน้าลงไปค่ะ แล้วก็เร่งไฟให้สุดเลยนะคะ แล้วเราก็ผัดให้ตัวคะน้าของเราสลดความร้อนนะคะ ใส่พริกไทยป่นลงไปค่ะ เตรียมจานมาตักพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วทะเลของเรา อย่าลืมเอาไปทำกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ